เราคนไทยไม่ทิ้งกัน ทิพยประกันภัยห่วงใย ทุกชีวิตในสังคม
ซื่อสัตย์คือบริการ บนรากฐานความมั่นคง เรารับใช้ด้วยความซื่อตรง จึงดำรงอยู่คู่คนไทย
50 ปีที่ผ่านมา พัฒนาสู่ความยิ่งใหญ่ มาตรฐานของประกันภัย ที่ก้าวไกลระดับโลก
เรามุ่งมั่นให้บริการด้วยคุณภาพและจริงใจ
ให้สังคมได้พึงพอใจ และมั่นใจไว้ใจกับเรา ทิพยประกันภัย เชื่อมโยงสายใยให้เราเป็นหนึ่งเดียว ความเป็นธรรมที่ยึดเหนี่ยว ดังเกลียวหัวใจให้เราได้ผูกพัน ตลอดไป
ใจดีของเราในวันนี้จะมามอบความสุขสนุกสนานพร้อมอุปกรณ์การกีฬาทุนการศึกษาอุปกรณ์พัฒนาการศึกษา เยอะแยะมากมายนะครับที่เห็นกันอยู่ข้างหน้านี้นะครับให้แก่น้องๆแก่โรงเรียนวัดบางสับปะรดนะครับซึ่งมีผู้อำนวยการที่ขยันแข็งแรงนะครับเก่งเยี่ยมนะครับตั้งแต่ที่พบมาถือว่าเป็นระดับผู้บริหารที่มีความสามารถท่านหนึ่งเลยนะครับ อีกหนึ่งใจเราก็จะได้พบกับการ ต้อนรับ เซิร์งใช่ไหมครับท่านบอกครับเซิร์งใช่ไหมครับ เซิร์งน่ารักงามจากน้องๆโรงเรียนวัดบางสับปะรดนะครับต้อนรับผู้ใหญ่ใจดีในวันนี้นะครับ โครงการปันน้ำใจให้น้องเฉลิมพระเกียรตินะครับโดยบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนได้จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาสทางการศึกษาและสังคม ซึ่งการจัดโครงการปันน้ำใจให้น้องเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 70 นะครับ โดยจะมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลเด็กเล็กนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งสิ้น 50 ทุน และยังได้มอบทุนส่งเสริมพัฒนาทางการศึกษา เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องพิมพ์สี สมุดภาพระบายสีฝึกสมาธินะครับ หนูน้อยจอมซนอาเซียน รวมถึงอุปกรณ์การกีฬา ตลอดจนอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆ ให้กับทางโรงเรียน และสำหรับโครงการพลังคิดรักโลก ในครั้งนี้เป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการช่วยลดโลกร้อน ในครั้งนี้เป็นการจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 13 นะครับ และในลำดับต่อไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณวิชุดาไตรธรรม ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรและ CSR บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ได้กล่าวถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะกราบเรียนท่านธีรพงศ์นะคะท่านเป็นอดีตผู้ว่า ไปรษณีย์ไทยนะคะแล้วก็กราบเรียนท่าน อดีตผู้บริหารระดับสูงของการสื่อสารแล้วก็ไปรษณีย์ไทยทุกท่านนะคะที่วันนี้เนี่ย ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะแล้วก็สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการนะคะท่านคณาจารย์แล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็กรรมการโรงเรียนทุกท่านรวมทั้งน้องๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ วันที่ 9 มิถุนายนนะคะ จะเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีนะคะ วันนี้คณะเราทุกคนนะคะ มาร่วมกันทำความดีถวายในหลวง ในการทำความดีครั้งนี้นะคะ คณะของท่าน ธีรพงษ์แล้วก็ท่านเสวตนะคะ ก็ได้นำนะคะ ทุนการศึกษารวมทั้ง บริจาคนะคะท่านอนุสราคะเป็นอะไรบ้างคะขอเรียนเชิญค่ะ เมื่อกี้ปรบมือให้ท่านอนุสราค่ะท่านเป็นอดีต ผู้ว่าไปรษณีย์หญิงคนแรกของประเทศไทยนะคะ มีอะไรบ้างคะที่วันนี้นำมาจากไปรษณีย์
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะที่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนเนี่ยได้ทำโครงการดีๆนะคะแล้วก็เป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวาระ สำคัญนะคะนั่นก็คือการครองสิริราชสมบัตินะคะ70 ปีนะคะสำหรับทีมของพวกเราเนี่ยค่ะก็มาร่วมทำบุญท่านเสวตนะคะได้ร่วมนะคะในครั้งนี้ก็คือ มอบทุนการศึกษาร่วมสมทบนะคะ 4,000 บาท แล้วก็จัดเลี้ยงนะคะอาหารกลางวันพร้อมขนมนะคะมูลค่าทั้งหมดคือ 10,000 บาทค่ะแล้วก็สำหรับตัวของ พี่นุเองนะคะก็ร่วมสมทบทุนนะคะมูลเป็นทุนการศึกษา 5,000 บาท แล้วก็ของทีมของผู้บริหารนะคะการสื่อสารแห่งประเทศไทยและไปรษณีย์ไทยก็ร่วมสมทบทุนอีก 2,200 บาท และไปรษณีย์ไทยก็นำสมุดนะคะดินสอมาร่วมกับทิพยประกันภัยด้วยค่ะ
สมุดดินสอนะคะ ค่ะค่ะแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มีเลี้ยงอาหารกลางวันทุกท่านแล้วก็น้องๆนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะพี่นุ้งขอเสียงปรบมือให้ท่านอนุสราหน่อยค่ะ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหมูเรียนค่ะ
ท่านเสวตกับท่านอนุสรานะคะต้องเรียนผู้ใหญ่บ้านนะคะว่าท่านเสวตกับท่านอนุสราแห่งจันทารารีสอร์ทนะคะเป็นผู้ที่ทำให้เราได้มีโอกาสนะคะมาสร้างความดีนะคะมามอบทุนการศึกษาแล้วก็ชวนน้องๆเนี่ยปลูกต้นไม้คือต้นราชพฤกษ์นะคะทั้งหมดนี้เราทำถวายในหลวงนะคะความดีทุกอย่างที่เราทำถวายในหลวงปีนี้ครบรอบ 70 ปีอัศจรรย์ยิ่งนะขอทุกท่านมองไปที่ข้างหลัง ปันน้ำใจให้น้องเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 70 แล้วก็ต้องเป็นจังหวัดจันทบุรีด้วยขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านเลยค่ะ นะคะอันนี้อัศจรรย์มากเพราะว่าไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนอะไรที่เคยปฏิบัติมาก่อนได้แต่ว่ามาครั้งที่ 70 พอดีเลยนะคะอัศจรรย์จริงๆวันนี้ก็เห็น ทุกท่านนะคะรวมทั้งน้องๆนะคะมีความสุขที่จะได้ทำความดีกัน
ทิพยประกันภัย เชื่อมโยงสายใยให้เรา เป็นหนึ่งเดียว ความเป็นธรรมที่ยึดเหนี่ยวดังเกลียวหัวใจให้เราได้ผูกพัน ตลอดไป
ร่วมแบ่งปันร่วมจุนเจือร่วมช่วยเหลือเพื่อสังคม ร่วมสร้างสรรค์ให้โลกรื่นรมร่วมกันชื่นชมร่วมภูมิใจ
50 ปีที่ผ่านมา พัฒนาสู่ความยิ่งใหญ่
มาตรฐานของประกันภัย
ที่ก้าวไกลระดับโลก
เรามุ่งมั่นให้บริการด้วยคุณภาพและจริงใจ
ให้สังคมได้พึงพอใจและมั่นใจไว้ใจกับเรา ทิพยประกันภัย เชื่อมโยงสายใยให้เราเป็นหนึ่งเดียวความเป็นธรรมที่ยึดเหนี่ยวดังเกลียวหัวใจให้เราได้ผูกพัน ทิพยประกันภัย เชื่อมโยงสายใยให้เราเป็นหนึ่งเดียวความเป็นธรรมที่ยึดเหนี่ยวดังเกลียวหัวใจให้เราได้ผูกพัน ตลอดไป ทิพยประกันภัย
เราคนไทยไม่ทิ้งกัน ทิพยประกันภัยห่วงใย ทุกชีวิตในสังคม